สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของมือถือ Samsung นะครับ ซึ่งเป็นการลดราคาในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ในส่วนของการแกะกล่องรีวิวนั้น หรือว่าการพรีวิวหลังการใช้งานนะครับ ท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา แต่ว่าคลิปวันนี้เราจะมาดูราคาใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้ยังน่าสนใจไหม ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุด จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง หน่วยความจำก็ให้แรมมา แปด กิกะไบต์นะครับ ROM หรือว่าความจุให้มา สอง แบบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ เป็นสีดำ สีม่วง แล้วก็สีเงินนะครับ ราคาเปิดตัวสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็น่าสนใจทั้ง สอง แบบ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A สามสี่ ห้า จี ปัจจุบันมีเฉพาะรุ่น แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือท่านใดที่อยากจะผ่อนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ด้วย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี มีเฉพาะรุ่น แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท พิเศษช่วงนี้มีโปรโมชั่น Lazada ช่วยคุณจ่ายนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับออกใบกำกับภาษีได้จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้หนึ่งปีนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่น่าสนใจก็เป็นร้านนี้นะครับขายโดยทาง Samsung Official สำหรับ Galaxy A สามสี่ ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าจะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้นะครับมีทั้งโค้ดลด สองร้อย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด หกร้อย นะครับลดสูงสุดให้อีกถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ส่วนลดนะครับให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee จะมีส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทแต่ว่าจะมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือมาดูกันว่าโปรใหม่ล่าสุดจะน่าสนใจไหมนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น รายละเอียดของแพ็กเกจนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อย โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ของทาง dtac นะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อก หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่าย ลดอีก หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลือ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ ais ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปซื้อที่ศูนย์ ais Shop ใกล้บ้านเราก็ได้ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อวันนี้มีของแถมให้นะครับ เป็นกระเป๋า Care Bear Bag นะครับ มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับสีมีให้เลือก สาม สี เป็นสีเงิน สีดำ แล้วก็สีม่วง รายละเอียดของโปรโมชั่นนะครับ มีให้เราเลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ก็กดสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านไหนที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้วจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับ ชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ